สวัสดีครับ อันนี้จะมาแนะนำสินค้าของทางร้านนะครับ เป็นอุปกรณ์ เพื่อการเล่นกีฬา ฝึกสมาธิสันทนาการพวกอะไรนี้นะ ก็อันนี้นะครับเป็นปืนสั้นBB gunอัดแก๊สนะครับปืนสั้นBB gunอัดแก๊สตัวนี้เป็นงานจีนนะครับยี่ห้อ Double Bell นะครับ Double Bell เนี่ยครับนะครับ ยิงลูกกลม6มิลลิเมตรนะครับเป็นลูกกลม6มิลลิเมตรแบบนี้นะเนี่ย6มิลลิเมตรลูกกลมๆ เป็นเซรามิกนะครับไม่ใช่พลาสติกยิงแล้วมันจะดีกว่าไอ้พวกปืนเด็กเล่นเยอะนะครับแก๊สก็ใช้พวกแก๊สกระป๋องแบบนี้อัดลงไปใน magazine นะครับนะเนี่ยแก๊สพวกแก๊สแรงก็มีแก๊สเบาก็มีแล้วแต่ชอบนะนั่นอยู่ตัวนี้ก็รุ่น M1911 Double Bell นะครับตัวนี้มี safe ไกหลังอ่อนถ้าไม่บีบก็ไม่ลั่นตัวนี้เป็นโลหะทั้งตัวนะครับขายดีมากๆตัวนี้นะนั่นอยู่มี hop up ปรับยิงให้แม่นด้วยอะไรนะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำรุ่น3รุ่นนะครับวันนี้นะครับนะตัวที่2นะ นี่ครับM92 เว็บก็เบต้าตัวนี้ตีตาเทารัตนะครับลิขสิทธิ์นะครับเขานั่นมาอยู่ก็BB gunเหมือนกันนะครับตัวนี้เขาเหมาะสำหรับคนด้ามมือใหญ่ๆนะมันด้ามมันใหญ่นะนั่นพองานตัวนี้เขาทำ ขนาด1 ต่อ 1เท่าของจริงทุกอย่างนะครับนะนั่นอยู่เหล็กทั้งตัวเหมือนกันครับตัวนี้นะตัวสุดท้ายนะตัวนี้ตัวท็อปฮิตเลย คนชอบใช้กันเพราะมันจับถนัดมือแล้วก็ยิงดีมากๆเลยนั่นอยู่ก๊อก17ก๊อก17 ก๊อก17นะนั่นอยู่ตัวนี้เป็นข้างบนซ้ายโลหะข้างล่างโพลิเมอร์งานจริงก็เป็นแบบนี้นะเนี่ย BB gun นะ <laughs> BB gun เราต้องเน้นบ่อยๆ BB gun นั่นอยู่ ก็เดี๋ยวจะมีคลิป ทดสอบปืนตัวดูให้ดูตัวนี้ <laughs> เป็นงานไต้หวันนะครับเป็นของที่ร้านเอาไว้ยิงเล่นเองเราเอามาทดสอบไปดูเพราะว่ามันทำงานไงแต่จะเห็นนะนะเวลายิงอ่ะจะดังเสียงปั๊บปั๊บสไลด์มันจะวิ่งถอยหลังไปโอ้ยังมีลูกออกนะอันนี้ใส่ลูกไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมาโดนในห้องนี้พังหมด ก็เหมือนกันมีการเรามีหลายรุ่นนะครับในร้านเรามีอยู่14 15รุ่นอะไรในปืนสั้นนะ ก็เข้ามาดูในร้านหรือติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจหรือทางไลน์อะไรก็ได้หมดทางตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งกันมาในนี้นะ ก็เราก็จะได้ส่งรูปติดต่อคุยกันสอบถามเราไม่ด้วยการส่งของด้วยนะครับไม่ต้องมาที่ร้านก็ได้เรามีร้านเรามีจดทะเบียนถูกต้องนะครับมีใบทะเบียนการค้าแล้วก็มีใบอนุญาตขายถูกต้องทุกอย่างนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามผลงานนะครับสวัสดีครับ